กำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาว M หน่วย เอ บี ก็คือตรงนี้แหละเนี่ย A กับ B นะอันนี้ก็คือชื่อส่วนของเส้นตรง เอ บี เออระวังนะ ถ้าเป็นส่วนของเส้นตรงจุดปลายมันจะไม่มีลูกศรอ่าแต่ถ้าเป็นเส้นตรงถ้าเป็นเส้นตรงจุดปลายมันจะมีลูกศรนี่คือเส้นที่กำหนดมาให้ จงสร้างตามข้อกำหนดในแต่ละข้อโอเคสร้างเส้นให้มีความยาวตามที่กำหนดข้อหนึ่งนี้ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ความยาวเท่ากับที่นี่เลยครูจะเรียกอย่างเงี้ยคือ copy เส้นมาเลยในการสร้างคือหนึ่งเนี่ยเราก็จะขีดเส้นให้มันยาวกว่าเส้นที่กำหนดประมาณหนึ่งก่อนอ่าโอเคนี่แล้วก็จุดวันหนึ่งเขาต้องการเป็นส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็ให้ตรงนี้เป็นจุด C ง่ายๆและแทนที่เราจะใช้ไม้บรรทัดไปทาบว่ามันยาวเท่าไหร่ถูกไหมเราวัดความยาวโดยใช้วงเวียนโอ้วงเวียนวัดความยาวยังไงอ่ะก็นี่เลยจิ้มเลยเอาเข็มจิ้มที่จุดจุดหนึ่งแล้วก็กลางเนี่ยคือการวัดความยาวของการใช้วงเวียนนี่ไงกลางเท่ากันกับความยาวที่ถูกกำหนดเลยไอ้นี้เขาก็เรียกว่าใช้จุด A เป็นจุดหมุนกลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ M หน่วยนี่คือขั้นตอนการวัดความยาวแล้วเราก็เอาเข็มเนี่ยไปจิ้มที่จุด C คำว่าเอาเข็มไปจิ้มที่จุด C ภาษาทางการที่จะเขียนให้ครูเขารู้เรื่องก็คือใช้จุด C เป็นจุดหมุนเออแล้วไอ้วงเวียนเนี่ยเขาเอาไว้สร้างวงกลมถูกไหมถ้าวงเวียนใช้สร้างวงกลมเขาก็จะบอกว่ากลางรัศมีเท่ากับ M แล้วก็ขีดจึ๊บเรียบร้อยจุดเนี่ยมันก็คือจุด B อยากจะให้ดูชัดเจนก็ขีดให้มันเข้มๆอีกสักหน่อยนึงนี่โอเคเรียบร้อยฉะนั้นวิธีสร้างถ้าเอาแบบละเอียดจริงเลยนะเมื่อกี้ครูเริ่มตรงไหนครูเริ่มที่เส้นนี้ถูกไหมแล้วครูก็ไปทำการ วัดความยาว พอวัดความยาวเสร็จปุ๊บครูก็จะมามาสร้างเส้นที่นี่แหละ ขั้นตอนคือประมาณคร่าวๆอย่างเงี้ย เนาะ นะฉะนั้นวิธีการสร้างก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ สร้าง สร้างเส้นตรง ความยาว มากกว่า m หน่วย โดยที่ ให้ จุดปลายนะ เป็น สี่ นี่ก็คืออันที่แรกที่ครูทำคือว่าครูก็ลากเส้นเส้นอันหนึ่งเสร็จครูก็ให้ให้จุดปลายตรงนี้เป็น สี่ เสร็จแล้วครูก็ไปไปวัดความยาวถูกไหม ขั้นตอนที่สองก็คือ ครูบอกว่า อันนี้ครูเขียนว่า เป็นขั้นตอนวัดความยาว m นะ โอเคครูก็บอกว่า ใช้ จุด A เป็นจุดหมุน สามคนนี้น่าจะชินลายมือครูได้แล้วนะ ใช้จุด A เป็นจุดหมุนโอเคแล้วก็ กลางรัศมีใช้คำว่ารัศมีเพราะว่าวงเวียนมันกลางแล้วสร้างเป็นวงกลมฉะนั้นการกลางของเขานั่นน่ะคือรัศมีของวงกลมก็คือกลางรัศมี เท่ากับ m หน่วย นี่คือขั้นตอนการวัดแล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนการสร้างสร้างเส้นตรงเนี้ย เนาะครูก็จะบอกว่าอันนี้สร้าง สร้าง ซี ดี ยาว M ไอ้นี่คือ อธิบาย ว่าขั้นที่สามคือขั้นตอนอะไรเนาะ ก็จะเป็นการ ใช้จุด C เป็นจุดหมุน กลางรัศมี เท่ากับ M หน่วย นะ แล้วก็ขีด ขีดตัดเส้นตรงข้อหนึ่ง จะเป็น จุด B โอเคประมาณนี้ พอข้อสองนะให้ทำอะไร คำสั่งคือสร้างส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ให้ยาวเท่ากับ สอง เอ็ม ก็แสดงว่ามันต้องยาวกว่าไอ้เจ้าเนี่ย นะไอ้มันต้องต้องต้องมันต้องยาวประมาณออกจากคร่าวๆก็คือยาวประมาณแถวๆตรงนี้ถูกป่ะมาถึงตรงนี้นะ นี่ถึงนี้ถูกป่ะ นะเราก็สร้างเส้น หล่อไว้สักหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ต้องเข้มมากนะ อ่ะโอเคเป็นเส้นตรงจางๆแล้วเราก็ให้จุดปลายสักฝั่งหนึ่งแล้วส่วนใหญ่คือฝั่งซ้ายมือ ให้เป็นตัวแปร m โอเคและเหมือนเดิม ถ้าเราจะสร้างความยาว สอง เอ็ม เราก็วัดไว้ก่อน ใช้ A เป็นจุดหมุน กลางรัศมีให้เท่ากับ M นี่คือ M นะ กลางแล้วเท่ากับ M เป๊ะเลย แล้วเราก็ทำแบบเมื่อกี้แหละ ใช้จุด M เป็นจุดหมุน แล้วก็ขีดทับเส้นที่เราลากไว้ที่แรก ซึ่งตรงเนี้ยมันคือความยาวเท่ากับ M แต่เขาต้องการ สอง เอ็ม เราก็ทำซ้ำอีกทีหนึ่ง ใช้ตรงจุดตัด จุดตัดเมื่อกี้เป็นจุดหมุน แล้วก็ขีดเส้นอีกครั้งหนึ่งได้แล้วตรงเนี้ยความยาว M แล้วเราก็ทำซ้ำอีกทีโดยที่ใช้จุดตัดครั้งแรกเป็นจุดหมุน แล้วก็กลางรัศมีเท่ากับ M เมื่อกี้ ขีดเสร็จปุ๊บ ช่วงนี้ก็ยาวเท่ากับ M นั่นแหละ ฉะนั้นจุดตัดอันที่สองตรงเนี้ยจนถึงจุด M เนี่ยนี่ก็คือ สอง เอ็ม แล้ว ฉะนั้นจุดนี้ก็คือจุด N นี่เราก็ขีดเส้นชัดๆแล้วนี่ไง นี่คือการสร้างเส้นให้ยาวตามที่โจทย์ต้องการเนาะเราเรียบเรียงให้ดีๆก่อนนะ ว่าเราทำอะไรไปบ้าง เขียนอะไรไปบ้าง เมื่อกี้ครูเขียนตรงเส้นอันนี้เป็นอันดับหนึ่งถูกป่ะ แล้วครูก็ไปทำการ วัดความยาว ที่ตรงนี้เป็นลำดับที่สองถูกไหม แล้วครูก็ไปสร้างเส้นตรงนี้ เป็นลำดับที่สามแล้วครูก็มาขีดเส้นตรงนี้เป็นเส้นที่สี่คือเราเรียงให้ดีก่อนว่าเราทำอะไรก่อนหลังไงอ่าแล้วเราก็เขียนตามที่เราทำไปเมื่อกี้นั่นแหละ ก็คือ สร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวมากกว่า สอง เอ็ม โอเคก็คืออันที่หนึ่งนี่ แล้วอันที่สองตรงนี้คือวัดความยาว m ถูกไหมครูก็บอกว่าอ่ะโอเคขั้นที่สองนี้กำลังจะวัดความยาว m หน่วยอยู่นะ การวัดความยาว m หน่วยคืออะไรล่ะ ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็กลางวงเวียนรัศมี เท่ากับ m หน่วยขั้นที่สองตรงนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้มาขั้นที่สามมาเส้นนี้ถูกป่ะ เส้นตรงนี้คือเราเราทำยังไงถึงได้เส้นที่สามมา ก็เขียนไปสิ คือเราทำอะไรก็คือเขียนบรรยายให้เขารู้เรื่องกับเราอะเราทำอะไรยังไงเราก็เขียนไปตามที่เราทำนั่นแหละ เออเพียงแต่ว่าจำไม่ดีนะว่าเราทำอะไรไว้แค่นั้นเอง เออก็ อันนี้ก็ไม่ไม่เขียนเยอะนะอ่าก็คือจะไม่เขียนตรงวงเล็บนี้นะ ใช้ M โอ้โทษโทษไม่ใช่จุดศูนย์กลาง ไม่ใช่จุดศูนย์กลางใช้ว่าจุดหมุน โอเคใช้ M เป็นจุดหมุน กลางรัศมี เท่ากับ M หน่วย ขีดเส้น ตัด ส่วนของ เส้นตรง ข้อหนึ่ง ข้อที่สามคือตรงเนี้ย แล้วก็ใช้ M เป็นจุดหมุน กลางรัศมีเท่ากับ M แล้วก็ขีดเส้นตัดกับส่วนของเส้นตรงจากข้อหนึ่งเพราะก็ให้ โอเค แล้วเส้นที่สี่มายังไงอ่ะ ต้องระวังโดนกด ข้อที่สี่ เราใช้จุดตรงนี้เป็นจุดหมุนถูกป่ะเราเอาเข็มจิ้มตรงเนี้ย จากนั้นจะเขียนยังไงอ่ะ จุดนี้จะเรียกว่าจุดอะไรล่ะอ๋อโอเคมันมันจุดจากข้อสามถูกไหมโอเค ก็เรียกว่า ใช้จุดตัด จากข้อสามเป็นจุดหมุน แล้วก็ ยังไงต่อ นี่ไงก็กลางรัศมีเท่ากับ m หน่วย แล้วก็ ขีดเส้นเส้นเนี้ยตัดกับส่วนของเส้นตรง ข้อหนึ่ง แล้วเส้นตรงนี้แหละ จะ เป็น จุด M คือสร้างไม่ได้ยากนะแต่เขียนยากกว่า